สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ centralwOrld เป็นไงบ้างคะวันนี้ลุคของพวกเรา
World ใช่ค่ะ ก็จะมีความ casual
ใช่
เท่ๆซนๆ
ติดซนติดเท
colorful
อืม
ใช่
วันนี้พี่ฟินมากับนี่เลยกระเป๋า
ค่ะ
Metallic Foil ก็เป็นความเก๋แบบว่ามีสีอย่างเดียวไม่ได้ต้องติด
อืม
metallic หน่อย
อ่า
ของน้องเบคเป็นไง
เป็นเดนิมค่ะ denim dumpling black ค่ะ ก็จะแบบมีความเดนิมที่สีแบบสวยๆเก๋ๆ
อ่า
ใช
ก็วันนี้ติดเท่ติดเก๋อะไรอย่างนั้น
่ก็ yeah แล้วก็สามคำสามคำน้องไม่ก่อนเหรอ
สามคำสามคำ ให้พี่ฟินใช่ไหม
ให้พี่ฟีนใช่ เออเท่ น่ารัก stylish
อ่า อุ๊ย มีเราอยู่ในนี้
โอ้
ของพี่ฟินเหรอ น่ารัก เท่ เทโพ
ฮะ
สีม่วง อะไรใหม่ๆ อะไรอย่างนั้น
วันนี้มีแฟนคลับแบบจากทั่วโลกเลยอะครับคือต่างชาติเยอะมากอาจจะพูดภาษาอังกฤษกับแฟน
อ๋อ
Hi guys,
Hi guys,
thank you for watching นะคะ
thank you for watching ค่ะ ก็
Don't forget to come shop นะคะ Beyond Vine ที่ไหนคะ
ใช่ Beyond the Wine at Central World
Yes, it's the first store ever, so don't forget to come shop นะคะ
Come on บ๊ายบายค่ะ